รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้ร่วมประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนอินเดียสมัยพิเศษค่ะเดินหน้าข้อตกลงทางการค้าที่มูลค่าสูงกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยในตลาดอินเดียค่ะ โดยนายฉันทวิชญ์ ตัณฑสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนอินเดียสมัยพิเศษผ่านระบบประชุมทางไกลเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อผลักดันการทบทวนความตกลงการค้าสินค้าอาเซียนอินเดียล่าสุดมีความคืบหน้านะคะอย่างเช่นการลดอุปสรรคทางศุลกากรการร่วมมือด้านวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมมาตรการด้านสุขอนามัยพืชและสินค้าเกษตรรวมถึงการเปิดตลาดสินค้าเพิ่มเติมทั้งหมดจะช่วยให้การค้าโปร่งใสเป็นธรรมและเชื่อมโยงกันมากขึ้นไทยพร้อมผลักดันให้การเจรจาบรรลุผลอย่างมีนัยสำคัญภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ผู้ประกอบการไทยได้รับประโยชน์โดยตรงโดยเฉพาะการส่งออกสินค้าไปอินเดียที่มีโอกาสเติบโตสูงเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและต่อยอดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างอาเซียนกับอินเดียในระยะยาวโดยเฉพาะค่ะสินค้าเกษตรอัญมณีเครื่องจักรและเครื่องใช้ไฟฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การค้าระหว่างอาเซียนและอินเดียมีมูลค่า หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัว หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า สะท้อนถึงความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจระหว่างกัน อาเซียนส่งออกไปอินเดียมูลค่า เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าส่งออกได้แก่เครื่องใช้ไฟฟ้า เชื้อเพลิงที่ได้จากแร่ เครื่องจักรกลและส่วนประกอบไขมันและน้ำมันจากพืชและสัตว์ และพลาสติกและผลิตภัณฑ์ และอาเซียนนำเข้าจากอินเดียมูลค่า สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าสำคัญได้แก่เชื้อเพลิงที่ได้จากแร่ เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ อัญมณีและเครื่องประดับ เคมีภัณฑ์และรถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ